ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวนาครับ รหัสนักศึกษา 6240207130 นะครับ ครับ ชื่อโครงการที่ได้รับนะครับ จะเป็นโครงการห้องประชุมเมตาเวิร์สนะครับ ครับ ข้อมูลทั่วไปของสถานประกอบการนะครับ ครับ บริษัทแม็กซ์วินประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นผู้ดำเนินการพัฒนาระบบสารสนเทศให้กับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนขนาดใหญ่ อาทิเช่น สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็สำนักงานบริษัทหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลัง และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มีความประสงค์ที่จะรับสมัครบุคลากรเข้ามาร่วมทีมพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน เว็บ service แล้วก็โปรแกรมที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ครับบทคัดย่อนะครับ ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีครับมีความก้าวหน้าอย่างมากครับ มีแนวโน้มการพัฒนาที่ดีขึ้น และมีความหลากหลาย จากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีครับ จึงได้คิดค้นจนเกิดโครงการทำ Metaverse นี้ขึ้นมานะครับ มีวัตถุประสงค์ครับเป็นการประยุกต์ Metaverse มาใช้กับเส้นทางการเดินเอกสารนะครับ ในระบบ eOffice นะครับว่าระบบต้องส่งเอกสารจากใครไปหาใครครับ ครับความเป็นมาและความสำคัญนะครับของปัญหานะครับ ปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าและมีแนวโน้มการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ และมีความหลากหลายจากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับ จึงได้เกิดโครงการทำ Metaverse นี้ขึ้นมานะครับ <coughs> โดยใช้ Spatial.io นะครับในการสร้างและได้เรียนรู้กระบวนการใช้งานในส่วน Spatial.io นะครับ และได้นำมาปรับแก้ไขกับการใช้งานจริงในบริษัทนะครับ เพื่อการประชุมที่ทันสมัยในอนาคต มีวัตถุประสงค์เป็นการประยุกต์ Metaverse ในการใช้เดินทางเส้นทางเดินเอกสารในระบบนะครับ eOffice นะครับครับวัตถุประสงค์นะครับ 1 เพื่อใช้เทคโนโลยีในปัจจุบัน มาพัฒนาการใช้งานภายในองค์กรนะครับ 2 ครับ เพื่อศึกษาการทำงานภายในสถานประกอบการนะครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1.1 ประสบการณ์วิชาชีพ ตามสาขาวิชาที่เรียนเพิ่มเติมจากห้องเรียน 1.2 เรียนรู้และพัฒนาตนเองที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น รับผิดชอบและมั่นใจในตนเองมากขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของสถานประกอบการ 1.3 เรียนรู้และมีทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน 1.4 เกิดทักษะการสื่อสารข้อมูลครับ หรือว่า Communication Skill 1.5 ได้รับค่าตอบแทนการปฏิบัติงาน อันนี้คือตามความเหมาะสมและตามเกณฑ์ที่สถานประกอบการกำหนดนะครับ 1.6 สามารถเลือกสายอาชีพได้ถูกต้องตรงความถนัดของตนเอง 1.77 เป็นบัณฑิตที่มีศักยภาพในการทำงานมากขึ้นและมีโอกาส ได้รับการเสนองานก่อนสำเร็จการศึกษาครับ อันนี้คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับผม วิธีการดำเนินงานก็คือจะมี 1. การวิเคราะห์ครับผม System Analysis 2. การออกแบบคือดีไซน์ครับผม อันนี้จะเป็นรูปผลงานของผมก็คือการดีไซน์ของ Metaverse นะครับโปรเจกต์ Metaverse ที่ได้ทำมา ครับผมเช่นตัวนี้จะเป็น ในรูปของแรกจะเป็นดีไซน์ที่ผมออกมาก็คือภายในห้อง room เป็นห้องประชุมครับผมก็จะมีหน้าต่างในการแชร์หน้าจอนี้จะเป็นแชร์หน้าจอแบบเรียลไทม์ครับผมแล้วก็จะมีโน้ตบันทึกข้อความอันนี้ก็คือเขียนรายละเอียด ต่างๆเพื่อบันทึกโน้ตหรือว่าบันทึก ที่เราคิดว่าสำคัญครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์หรือว่าลิงก์ห้อง ต่างๆที่ ได้ประยุกต์ขึ้นมานะครับผม กับสถานที่ประกอบการนี้ครับผม หลักๆที่ผมประยุกต์ขึ้นมาก็คือการแชร์หน้าจอครับผมแล้วก็การบันทึกแล้วก็การลิงก์ไปไฟล์หรือว่าอะไรต่างๆครับผมที่ว่า แล้วแต่เขาต้องการ วางครับผมก็คือเว็บ ลิงก์ URL หรือว่า จะเป็น Word Doc ไฟล์งานไฟล์อะไรต่างๆเราสามารถดาวน์โหลดมาได้จากตรงนี้ครับผม ครับผมผลการดำเนินโครงการนะครับผม ผลการพัฒนาพบว่าห้องประชุม Metaverse ที่ทำขึ้นมานั้นทำงานได้ตรงตามงานที่ได้รับมอบหมายที่ทางบริษัทได้มอบหมายให้นะครับผม ระดับความพึงพอใจของสถานประกอบการนะครับผมตามที่ข้าพเจ้านายวรเดช ทรัพย์สง่าและนายอิทธิเดช วันทาได้มาปฏิบัติงานสหกิจณบริษัทแม็กซ์เซฟวิ่งจำกัดในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2566 ผมในระหว่างการปฏิบัติงานของผม ได้รับรู้ประสบการณ์ต่างๆในการทำงานจริง หา อันหามิได้จาก มหาวิทยาลัยทั้งการทำงานและการจัดทำรายงานฉบับนี้ สำเร็จลงได้ด้วยดีครับผมข้าพเจ้ามีความพึงพอใจอย่างยิ่งที่ได้มาฝึกงานที่บริษัทแห่งนี้ครับ ครับผม แล้วก็สรุปผลการดำเนินงานครับผม จากการปฏิบัติงานในบริษัท แมกซ์ เซฟวิ่ง ครับผมจำกัดได้รับมอบหมายในการทำงานสร้างห้องประชุม Metaverse โดยใช้ Spatial.io ครับผมในการสร้าง และได้เรียนรู้กระบวนการใช้งานในส่วนของ Spatial.io และได้นำมาปรับแก้ไขในการใช้งานจริงในบริษัทเพื่อการประชุมที่ทันสมัยในอนาคตครับผม ผลการวิจัยพบว่าการใช้งานห้องประชุม Metaverse ที่จะนำมาใช้จริงยังไม่ตอบโจทย์เพราะข้อมูลบริษัทซึ่งเป็นข้อมูลลับไม่สามารถเผยแพร่ข้อมูลได้ครับผม อันนี้ก็ ข้อมูลลับในนี้ก็เป็นส่วนของไฟล์ครับผม ไฟล์ต่างๆยังเป็นความลับครับผม แต่ว่าการที่มีแค่ในส่วนตรงนี้ครับที่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ส่วนต่างๆ ไม่ว่าการจะเป็นแชร์จอหรือว่าการพูดคุยในภายในห้องปรึกษาหารือกันประชุมงานอะไรกัน อันนี้ยังตอบโจทย์ครับผม มีแค่ในส่วนของไฟล์ในตัวเดียวที่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลลับของบริษัทครับผม ครับผม กลุ่มผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ